บอกว่าเป็นสถานีพักใจแอดตากไฮครับ หมู่บ้านท่องเที่ยว โอท็อปนวัตวิถีครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดู ว่าข้างในเป็นจังได รถเงินรถทองขนเงินขนทองวิ่งตามหน้า
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท หนองบัวลำภู 3002 อีก 6 กิโลเมตร
พิกัดอำเภอโนนสังครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ตากไฮสถานที่ท่องเที่ยว ชื่อดังของอำเภอโนนสังหนองบัวลำภู เริ่ม อันนี้เป็นจุดชมวิวจุดพักรถเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ มีเขาบอกว่าฮอดแล้วเด้อตาดไฮครับฮักหลายตาดไฮ ให้ชมวิวบรรยากาศ ผมไม่รู้มีงานหรือเปล่าวะข้างใน เขามีรถดนตรี อันนี้ผมไม่แน่ใจ ข้างล่างนี่เป็นเรือหาปลาหรือเรือ นั่งเรือเที่ยวด้วยไม่แน่ใจครับ ทางโน้นเป็นวิวของ เท่าที่เห็นน่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ ก็สวยอยู่ ก็งาม เดี๋ยวจะไปขอเขา ลงถ่ายรูปถ่ายคลิป ทางโน้นก็ ไม่น่าจะเดินไป และทางโน้นก็เป็นร้านอาหารก็คงจะไม่ลงครับ จะเลยไปตาดไฮที่ เขาข้ามไปเกาะที่เป็นไฮไลท์อยู่ตอนนี้ มาถึงแล้วครับตาดไฮสถานที่ท่องเที่ยวกำลังดังอยู่ในขณะนี้ ของอำเภอโนนสังครับเขามีเรือนำเที่ยวนะครับ เห็นยัง แต่วันนี้ผมมีเวลาไม่นานครับ จะไปธุระไปเอาปลาผมก็คงไม่ได้ลงเที่ยว บรรยากาศที่ตาดไฮครับ ผม อ๋อเขาจะมีงานนะครับ เขาก็มีดนตรีอะไรมา ประกอบ ให้ดูบรรยากาศ ถึงแล้วครับ ตาดไฮฮะสถานที่ท่องเที่ยว กำลังมาแรงของอำเภอโนนสังครับ หนองบัวลำภูในเวลานี้ มาดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านใน เดี๋ยวจะเดินเข้า เพิ่นมีงานยังครับ เพิ่นมีงานยัง
โอ้พอดี ต้อนรับอัน เจ้านายจากกระทรวงเกษตร
สิมาเบิ่งวะ
ครับ
อันนี้เขามีเรือนำเที่ยว เรือนำเที่ยวลงยังไงครับ
เดี๋ยวต้องถามอีพ่อหน่อยครับ
ที่ไปถ้ำญาเลิศครับ ไปไหว้พระถ้ำญาเลิศ
ครับ
หลังจากนั้นก็ล่อง รอบอ่าง
รอบอ่าง
ขึ้นมาจอบครับเที่ยวหนึ่ง400ครับ ไปกลับ
เที่ยวหนึ่ง400ใช้เวลาจักชั่วโมง
ใช้เวลานี่ บ่ถึงชั่วโมงหรอกครับ ประมาณ 40 กว่านาทีนะครับ
บ่ถึงชั่วโมง 400ครับมาถามข้อมูลหน่อยผู้ใดตามมากะนำครับได้รู้ข้อมูลก็จะมีเรือ เดี๋ยวผมจะข้ามไป ผมก็
มาพิเศษเสียกรอบอ้างกันอีกร้อยนึง
<laughs> คือเขาวิ่งประมาณชั่วโมงครับ <laughs> ค่าเรือก็400ผมไม่มีเวลามากขนาดนั้น ก็จะมาถ่ายให้ดู ตอนนี้ <laughs> กำลังมาแรงจะบอกว่า เท่าที่เห็นนี่นะครับ ที่จะเห็นในคลิปต่อไปนี้ก็ ประมาณนี้ แต่ก็ เดี๋ยวนี้คนบ้านเราก็เที่ยวเก่งเที่ยวเป็นนะครับ อันนี้เป็นสะพานไม้ ไผ่ นี่ครับ วิวบรรยากาศ ที่ตาดไฮครับ ผมจะไปเรื่อยครับ จะไม่ได้ตัด เขา มี ลงสะพานไม้ไผ่ ผม ดูแล้วก็ นะก็เหมือนได้ไอเดียครับ เนี่ยความคิดในสมองอยู่ครับ นี่ไง ใช้อะไรนะถังพลาสติกอ่ะใช้ไม่เยอะด้วยครับนี่ผมนึกว่าจะต้องเรียงกันเป็นตับๆนี่ ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะครับ มีไอเดียมีความคิดเลย จะให้ดู อ๋อ ข้างใน เขาจะมีแม่ชี <laughs> หรืออะไรไม่รู้มาเที่ยวนะครับ ก็น่าจะเป็นเพื่อนต่างศาสนาเนาะ ศาสนาไหนอยู่ร่วมกันได้หมดครับแต่ว่า ก็อย่า ทำร้ายกัน อันนี้ก็จะมี คนมาเก็บ ทำความสะอาด <laughs> กะสิมาได้ประมาณเท่านี้ครับ ทั้งหลังกสิมีมังไหวพระ ตาดไฮครับตาดไฮ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตอนดอกไม้สวยหายไปแล้วครับ จดทะเบียนใจเชื่อมฮักตาดไฮ สบายใจชั่วนิรันดร์นะครับเขาเขียนไว้ก็มี นะครับพระพุทธรูปไว้บูชา แล้วแต่ความเชื่อ เชื่อมใจให้พระพุทธศาสนา เขามีขึ้นนะฮะขึ้นจุด ให้มองวิวมุมสูงเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับผมมาแล้วผมต้องขึ้นครับพี่น้องจุดชมวิว จุดที่เขาทำไว้สูงที่สุดของตาดไฮนะครับ ผมมาก็เวลา4 โมงเช้า สวยงามมะ พี่น้อง นี่ครับ ตาดไฮครับพี่น้องตาดไฮ160 องศา บนจุดชมวิวที่ตาดไฮนั่นเรือท่องเที่ยวเขาก็ไป ไกลพอสมควรครับเพราะว่า ตอนนั้นยังมีวัดพอสร้างเขื่อนแล้วน้ำท่วม ทางไปทางมาก็ ต้องไปทางเรือ แต่ก็น่าจะมีหมู่บ้านเข้าไปทางด้านโน้นเนี่ย นั่งเรือเที่ยวก็ดีเหมือนกัน เนี่ย ใครๆก็มาตาด เป็นสถานที่ท่องเที่ยว กำลังมาแรงของอำเภอโนนสัง กำลังติด ในท็อป เที่ยวของโนนสังตอนนี้ เพจฟอร์มหลายช่องเห็นเพื่อนๆเข้าไป ลงไป เยอะ ตาดให้ครับพี่น้องตาดให้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสา กรรมการชุมชนนะฮะเนี่ย มาเก็บขยะ ทำความสะอาดดูด้วยครับพี่น้องดู เอาพระพุทธไว้คนมากราบไหว้บูชา มาดูนะครับ เดิน นี่ครับ เห็นความสวยความแตกต่าง ตาดไฮครับพี่น้อง ตาดไฮสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของโนนสังตอนนี้กำลังมาแรง แรงขนาดไหนดูเอาครับ เช้านี้ที่ตาดไฮครับ ตามมาและเด้อตาดไฮพี่น้อง ผู้ใดว่าเคยมากก็มาซะตามหมู่เจ้ามาคักๆเจ้ามาลงว่าตาดไฮมันงามมันสวยต้องมาเห็น กับหูดูกับตาครับพี่น้อง มี FC ผมไม่ FC เขาครับตามเขามาครับ เห็นเขามาลงว่างามหลายตามแล้วครับ เรือเพิ่นกำลังมาเป็นเรือนำเที่ยวนะครับ ลงเรือครั้งละ400 บาทคนเดียวเหมาหรือหลายคนแชร์กันออกคุ้มอยู่ครับ ไปเกือบชั่วโมงไปชมวัดไหว้พระ ประมาณนั้น งามงามพี่น้องสะพานได้ไอเดียครับ แค่นี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะมากเยอะพอสมควรนะครับ แบบนี้มีไอเดียความคิด แล้วว่าจะทำอะไร มีน้องคนหนึ่งเขามาเที่ยวก็เห็นพระกระโดดน้ำมื้อนี้เคยมาบ่โชคดีบ่เห็นพระกระโดดน้ำพี่น้อง ตาดไฮครับ บ่เป็นหยังครับได้ดาราเขากล้องทั้งดีครับ ตา แผนผังการลงเรือเที่ยวนะครับ นี่ก็คือ ค่าบริการถ้ำยาเลิศ400 รอบอ่าง300 นั่งได้ไม่เกิน8คนครับ พิเศษ500นี่คือถ้ำยาเลิศพิเศษคือไม่แน่ใจ คือคนเดียวก็500 8คนก็500ก็คือเหมานั่นแหละครับ